ทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวัน
แล้วบี
นี่วันนี้มาเจอเจ้าของนี่เวทีหมอลำพี่โจของดิฉันฝากหนังคายอ้อด้วยนะคะ วันที่ 17 นี้ เข้าลงแล้ว
ทุเรียนมันมีดียังไงครับวันนี้
ทุเรียนกวนแพรรี่จะเป็นทุเรียนเนื้อหมอนทองแท้ค่ะ ไม่ใส่แป้ง
เน่าไหมครับ
ไม่เน่าค่ะ ถ้าเน่าจะเป็นร้านอื่น
เอาดีๆเอาดีๆไอเวดีอย่างเดียวเลย
แต่ว่า
แต่สวยมันเป็นดอกอะไรเนี่ยฮะ
ก็คือทำให้มันเป็นแบบบล็อกแบบนี้
มันเป็นดอกอะไรคะ
ดอกทองค่ะ
เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าเอาดี
ถามเยอะแล้วกันดอกไม้
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ดอกไม้ที่ไม่ใช่สีกา ดอกไม้นี้ไม่มีพิษทานได้
โอ้ยพระผู้ใหญ่ทานได้ไหมเจ้าคุณเจ้าคณะ
ได้ปลอดภัยไม่ประหลาดชิกแน่นอน
บีแล้วบีแค่
เป็นดอกไม้ที่พระผู้ใหญ่ทานได้ ทานแล้วไม่ประหลาดชิก แต่อย่าทานเยอะ เดี๋ยวไม่ดีกับสุขภาพ
ไม่ต้องไปเวนะ
เอาไม่ต้องไปหวานน้อยเชิญค่ะคนละชิ้นได้ไหมอะเป็นเกียรติให้หนูหน่อย
ได้
เชิญค่ะ
ขออนุญาตชิมแต่นี้มีจำหน่ายแล้วเนาะ
มีจำหน่ายแล้วนะคะ
แพ็คเท่าไหร่ครับ
นี้450
ว้ายแพงจังเลย
ไม่แพงมันเป็นเกรดเอหมอนทองแท้8 ชิ้น 400 กรัม
พูดตายแล้วมือสั่นเลย
แล้วก็ไม่หวานมากเพราะว่าไม่เติมน้ำตาล
พี่คิดมาตลอดตั้งแต่ศึกว่าพี่จะมีโอกาสได้กินของแพงบ้างไหม
เอาอะไรมาให้พี่ปองกินนะ เอาทุเรียนลูกก็หาว่าฉันทุเรียนอ่อน เอาทุเรียนกวนก็หาว่าแพงตกลงจะช่วยน้องขายอะไรบ้าง
เขาเรียก bully marketing
อร่อย
ยิ่งเซลยิ่งอะไรยิ่งอร่อย
ถามเขาค่ะ นี่มาทางนี้
อร่อยเลยอร่อยเลย
ยังไงครับพี่โจขา
นี่ต้องพ่อยาวแต่ผมก็กินทุเรียนเหมือนกันแต่คือเหมือนเรากินทุเรียนเลย เหมือนแบบใครหิวทุเรียนหมดหน้าทุเรียนเราก็กินอันนี้แบบแทนได้แบบ
ทุเรียนกวน
อร่อยกินแมนแมน
และนี่คือทุเรียนที่ทุเรียน <laughs> ทุเรียนที่เหลือๆมาจาก
ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย
ตั้งใหม่เลย
ตั้งใหม่ทำใหม่
นุ่มอร่อย ไม่ค่อยหวานมากแต่ว่าแบบ
เป็น
นี่ทานได้ครับ
พี่ดิวยังไง
นุ่มลิ้น
สั่งซื้อไหนฮะ
ละมุน
ถ้าใครที่สนใจนะคะ ไปที่เพจได้เลยเพจไพวันวรรณบุตรแต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้ในเพจแพรรี่พิมพ์กอไก่หนึ่งมาเลยพิมพ์กอไก่หนึ่งมาเลย
10,000 ออเดอร์แรกนะครับ100,000 บาทได้กับมหาสมปองพี่ปอง
10,000 ออเดอร์แรก
ลูกคนที่สอง
ถ่ายคลิปกับพี่ปองเนี่ยขอสัก10 แพ็คก็บุญนะ
โอ้โห
อร่อยไหมอ่ะดีๆทานได้ไหมคะจะทานได้ไหม
นางเอกทานได้ไหม เมีย ทานได้
ลองไหมคะ
ปกติทานหวานไหมครับ
ทานมาหน่อย
ปกติทานหวานไหม
ได้ไหม
ปกติทานหวานไหมลูก
ไม่หวานแต่อันนี้ไม่หวานนะคะ
เออมันหวานน้อย
แบ่งกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชิ้นเดียวมันจะ
ได้
นี่นางเอกเขาก็จะไม่ทานมาก
ใช่เพราะ
ไม่ปกติเธอทานทุเรียนไหม
อันนี้ค่ะ
เป็นทุเรียนกวน
ไม่ค่อยค่ะทุเรียนกวนนะคะ
แต่วันนี้พิเศษ
ลองนิดนึงก็ได้ค่ะแบะลองแบะ
ลองเอาแบบนี้เดียว
แต่ไม่หวานนะคะไม่หวานแต่รสชาติดีมาก
ไม่หวานเลยไม่กินละอยากชอบมันหวาน
เฮ้ยช่วยน้องหน่อยบอกกอไก่หนึ่งพิมพ์หน่อย
อะไรนะ
กอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่ง
พิมพ์
นะครับ ก็คือทุเรียนกวนเองกอไก่หนึ่งกดได้เลยนะครับ
เป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ไม่ใส่แป้ง
เป็นไงเอานี่นางเอก
นี่นางเอก
สุดยอดค่ะ
เบลกับ
ไม่หวานมากค่ะจะไม่หวานมากเพราะว่าเราไม่เติมน้ำตาล
เหมือนขนม แล้วก็มีกลิ่นแบบทุเรียนด้วย
แต่ว่าเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ค่ะ
ป้อนอาจารย์สักคำ
โอ้ยยัดเลยลองเยัด
ตามมึงแพนนะไปทางหน้าพี่ต้มให้กูหน่อยพี่ตะไคร้กูเนี่ยพี่ต้มชิมพี่ต้มอย่าว่าแต่ทาย
เยอะแล้ว
พี่ต้มลองชิมให้หน่อยอันนี้พี่ตะไคร้นะคะ
เธอเป็นน้ำไหม
พี่ต้มของดิฉันปกติทานไหมคะทุเรียนกวน
ดูหุ่นสิครับ
เราเนี่ยนะ
วันนั้นกราว
หนูอยู่ข้างพี่สะใภ้
วันนั้นกราวก็มีผู้โดยสารตั้งครรภ์จะนั่งติดทางเดิน
โอ้โห
ส้มบอกกูอ้วน
ที่เหรอ
ยิ่ง
แอร์ใส่
จริงจังด้วยนะ
แอร์ใส่เครื่องบินไหน
อย่าเอ่ยเลย
เอาเลย
ผู้โดยสารตั้งครรภ์จะนั่งริมทางเดินไหมคะ
เอออร่อยไหมพี่ต้ม
อร่อยค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริงแล้วไม่ติดแค้วด้วยนะ
ไม่ติดฟันค่ะเป็นไงครับพี่ยาวขา
อร่อยจริงอร่อยจริงเด็กก็ทานได้
ทานได้
โอ้เมื่อกี้พี่ดิวกินหมดแล้วว่าขออีกชิ้นได้ไหมอร่อยมากกอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่งกดสั่ง
กอไก่หนึ่งกอไก่หนึ่งกอไก่หนึ่ง
มันเหลือ2ชิ้นพี่ดิวขอหมดอร่อยมาก
เฮ้ย
กดเลย
เหมือนเธอไม่ได้กินข้าวมาเลย
ไปค่ะอยากกินแบบพี่ดิวพิมพ์กอไก่หนึ่งมา
กอไก่หนึ่งอร่อยมากทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ยก็อร่อยอ่ะกอไก่หนึ่ง
จะสั่งแล้วเริ่มลังเลเลยย้ำจังเลยเริ่มลังเลแล้วสั่งได้เลยครับอร่อยจริงอร่อยจริงครับ